ก่อนเจาะเลือดจะให้มาด้วยใบเลยนะคะ ว่าเรามีเจาะเลือดเอ็กซเรย์พบแพทย์ตรวจสายตา ตรงเสาเลยนะคะถัดจากเอ ถัดถัดจากวัดความดันโลหิต จุดที่สามเลยนะคะ ให้ไปดู
นำในแนวทางของกระทรวงแรงงานและกระทรวงสาธารณสุข มากำหนดเป็นนโยบาย
ท่านชลน่านศรีแก้วเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการตรวจเยี่ยม
บริษัทดูโฮม ที่เคารพยิ่งนะครับ ท่านผู้บริหารของกรุงไทย
ได้วางป้ายสัญลักษณ์รูปจับมือบนแท่นเปิดกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะและแน่นอนนะคะในช่วงนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะเราจะมาให้สัญญาณนับถอยหลังไปพร้อม
สอง หนึ่ง
ร่วมกันนะคะอย่างที่เราสองคนได้แจ้งย้ำไปแล้วนะคะวันนี้
ก็จะมีสิทธิ์ได้ตรวจสุขภาพประจำปีฟรีหนึ่งครั้งทุกปีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจไขมันในเส้นเลือดน้ำตาลในเลือดการทำงานของไตความสมดุลของเม็ดเลือดการตรวจปัสสาวะหรือว่ามีการเพิ่มในการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับแล้วก็ได้มีการตรวจซึ่งเป็นภาวะเสี่ยงที่จะได้เป็นการป้องกันซึ่งจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายที่อาจจะต้องสูญเสียไปกับในเรื่องของการรักษาพยาบาลครับ
ใช่แล้ว
ในอนาคตอันใกล้ก็คือเราไม่ต้องใช้บัตรทองแต่สามารถนำบัตรประชาชนเนี่ยเข้าไป เพื่อทำขอทำการรักษา สำหรับคนไทยทุกคนนะครับ แต่ในส่วนที่ทางประกันสังคมของเรา เราจะมาต่อเติม โดยเฉพาะผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ซึ่งจะไม่มี การรักษาพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นการต่อเติมตรงนี้ก็คือไปสนับสนุนหลังจากที่พวกท่านเข้าไปรักษาพยาบาล ในบัตรทอง เมื่อจบเรียบร้อย ประกันสังคมจะเข้าไปดูแลท่านต่อจากสปสช.นี่ก็คือส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิด การ ร่วมงานกันในวันนี้
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อันแรกสุดนะครับที่จะมีระบบการดูแลสุขภาพของผู้ประกันตนนะครับในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันโรคให้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับที่ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ได้กรุณาได้นำเรียนไป สิทธิ์ที่เราได้รับจากโครงการบัตรทองเนี่ยนะครับผู้ประกันตนทุกคนได้รับเสมือนพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทุกคนทุกสิทธิ์นะครับ ยี่สิบสี่ รายการที่เราตรวจ ส่งเสริมป้องกันโรคให้เนี่ยก็ได้รับสิทธินั้น แต่ทางประกันสังคมสามารถที่จะจัดเพิ่มเติม ซึ่งขณะนี้ ได้ดำเนินการแล้วนะครับผู้ประกันตนมีสิทธิ์ที่จะรับเพิ่มอีกสิบสี่รายการ สิบสี่ รายการอันนี้คือสิ่งแรกที่พี่น้องผู้ประกันตนได้รับนะครับสิ่งที่สองครับ ในการ ลง เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกความเข้าใจหรือตกลงร่วมกันระหว่างสองสำนักงานคือหลักประกัน สุขภาพกับสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเป็นการตรวจสุขภาพเชิงรุก